สวัสดีครับ พบต้อง ต้น Channel ครับ วันนี้ครับ ที่พา ชาวพี่น้อง ยูทูบเบอร์นะครับที่รับชมครับ ไปดูทางรถไฟที่กำลังก่อสร้างครับ ณ สถานที่อำเภอบรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคามครับ ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้กำลังขับรถไปครับ ว่าทางรถไฟเป็นจั่งใดเนี่ยครับกำลังเร่งก่อสร้างนะครับ ครับมาชมกันเลยครับผม ไปดูทางรถไฟกันครับ กำลังก่อสร้างนะครับ ฝากติดตามช่องต้น Channel นะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ ทางรถไฟก่อสร้างแล้วใช่แล้วครับผม นี่ครับทางรถไฟนะครับ กำลังเร่งก่อสร้างครับ สถานที่อำเภอบรบือนะครับผม นี่คือนี่ครับ สถานที่อยู่อำเภอบรบือครับผม สถานที่ทำรางรถไฟครับ ฝากติดตามนะครับผมช่องต้น Channel นะครับ ฮะ มาไทยอันนี้เชื่อ นี่ครับ กำลังเร่งก่อสร้างนะครับผม ทางรถไฟครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหม่องหนึ่งนะครับ รถสายเล็กมากนะครับผมรถสายเล็กมาก อีกหม่องหนึ่งนะครับ ฮะ นี่ครับผม รถสายเล็กมากครับ ทำรางรถไฟครับ กำลังขุดนะครับ เส้นทางบรบือไปสารคามร้อยเอ็ดนะครับ ผ่านอำเภอบรบือครับผม นี่ก็เป็นป้ายกั้นเขตอันตรายนะครับ ก็ให้ขับรถระมัดระวังนะครับผม ขับรถระมัดระวังครับ สัญจรไปมานะครับ เพราะว่าหม่องนี้เป็นหนองครับ หนองลึกหนองสานะครับผม ฝากติดตามด้วยครับต้องต้น ซาแนลนะครับ ตอนนี้ตะเว็นกำลังตกดินนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณ สามสิบนาทีนะครับ สามสิบนาทีกว่าๆนะครับผม นี่ครับรางรถไฟนะครับ กำลังดำเนินก่อสร้างนะครับ อาจอีกนานอยู่ครับผม เพราะว่ากำลังขุดนะครับ กำลังขุดนะครับผม กำลังเร่งก่อสร้างครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ครับ สำหรับวันนี้ พบกันคลิปหน้านะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ ต้น ซาแนล ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ครับผม